สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดสวยๆค่ะมาให้พี่ๆชมกันเช่นเคยนะคะวันนี้มีทั้งหมดสิบห้าเล่มนะคะวันนี้ก็จะเป็นทรง เหน็บเหนือเนาะทรงเหน็บ ทรงเหน็บภาคเหนือค่ะ เอ่อวันนี้จะมาในชุดเหล็ก sk5 นะคะเหล็ก sk5 คืออะไรก็เป็นเหล็กที่มีคาร์บอนสูงมากนะคะแล้วก็มี แรงต่อการเสียดสีได้ดีค่ะชุบแข็งได้ดีนะคะแล้วก็ คุณสมบัติของเขาก็จะเป็นเหล็กที่ แข็งแข็งแรงมากเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นเหล็กเพลารถเนาะเพลารถที่ชุดนี้นะคะจะ มีคุณสมบัติคล้ายๆกับเหล็กสปริงเลยค่ะคุณสมบัติคล้ายๆกับเหล็กสปริงเท่ากับเหล็กสปริงเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหล็กดีชนิดหนึ่งเลยค่ะ เอ่อวันนี้นะคะก็มีสิบห้าเล่มมาดูมาดูตั้งแต่เล่มแรกนะคะว่า มีเล่มขนาดไหนบ้างนะคะ แม่ค้าก็ชอบมาตอนค่ำๆมืดๆก่อนจะไปตลาดเนาะ เอาจนแบบว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่อยมา เล่มแรกนะคะก็จะเป็นทรงแบบเหมือนทรงมีดแล่นะคะ ไอเล่มเล็กๆอย่างนี้ค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาว เจ็ดจุดหนึ่ง สันห้ามิลน้ำหนักสามร้อยกรัมนะคะเล่มนี้ เล่มนี้เล็กสุดนะคะ ด้ามจับก็หกนิ้วค่ะ คอสแตนเลสนะคะแล้วก็ด้ามไม้ประดู่เนาะ เขาเป็นเหล็กดันโครงรถค่ะ เหล็กชนิดนี้ก็จะมีความแข็งเหนียวนะคะคล้ายๆกับเหล็กสปริงเลยค่ะ เล่มแรกเล่มนี้นะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ แม่ค้าจะพูดเร็ว นิดนะคะเพราะว่าสิบห้าเล่ม สิบห้าเล่มนี้ คลิปจะนานเกินต่อไปเล่มที่สองค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดหก ใบยาว เก้าจุดหนึ่ง สันเจ็ดมิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ทรงนี้ก็จะเป็นทรงเหมือนมีดแล่เนาะทรงปลายแหลมๆแบบนี้ สองเล่มนะคะเล่มแรก นี่เล่มที่สอง เล่มนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะแม่ค้าให้ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปเล่มที่สามค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ใบยาว แปดจุดห้า สันหกมิลน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เป็นเหล็ก sk5 เทียบเท่ากับเหล็กเหล็กสปริงค่ะ เหล็กสปริงเขาก็จะมีความแข็งความเหนียวความยืดหยุ่นเนาะ เหล็กสปริงนี่ถือว่าเป็นเหล็กที่ดีมากเลยนะคะ เล่มนี้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเล่มที่สาม ต่อไปเล่มที่สี่ฟังทันหรือเปล่าคะแม่ค้าก็จะพูดเร็วหน่อยเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วดูพระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ เล่มที่สี่ค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ ชุดนี้จะมีตั้งแต่เล่มเล็กจนถึงเล่มใหญ่เลยนะคะ ด้ามจับด้ามแดงๆแบบนี้ค่ะด้ามไม้ประดู่คอสแตนเลสนะคะ ชวบ เล่มที่สี่ไหมคะให้ราคาที่แปดร้อยบาทนะคะต่อไปเล่มที่ห้าค่ะ ใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดเจ็ด สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ เป็นทรงเหน็บเหนือก็จะท้องไม่หย่อนมากนะคะ ด้ามแบบนี้เนาะ ความคมความแข็งนี่สุดยอดเลยนะคะเหล็กชนิดนี้นะคะแล้วก็สามารถฟันไม้ได้นะคะ เพราะว่าเราออกแบบมาสำหรับฟันไม้ ต่อไปเล่มที่หกค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดสี่ สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ คมกริบเลยค่ะ ด้ามจับก็ไม้ประดู อุ้ยกระดาษก็เหลือน้อยเดียวเดี๋ยวโดนมือ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะชุดเหล็ก sk5 นะคะติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ คมกริบ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดห้า สันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ คมทุกเล่มนะคะ ต่อไปเล่มที่แปดค่ะใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาวสิบนิ้วสันเจ็ดมิลน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ วันนี้ก็จะมาสิบห้าเล่ม นะคะก็จะพูดเร็วนิดนึง กลัวไม่ทันตลาด ตลาดเขาจะปิดก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อกับข้าวเลย เล่มที่แปดผ่านไปค่ะ ต่อไปเล่มที่เก้า ใบกว้างสองนิ้วใบยาว เก้าจุดเจ็ด สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ แม่ค้าก็จะไล่ตั้งแต่ เล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่นะคะ เล่มนี้เริ่มใหญ่ละน้ำ เล่มไอ้ ด้ามก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ คมกริบค่ะเอ่อเล่มที่สามถึงเล่มที่เก้าไหมคะให้ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เล่มที่โอ้ยไม่ใช่เล่มที่สิบค่ะ เล่มที่สิบใบกว้างหนึ่งจุดใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบจุดห้า สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ ก็จะไล่ลำดับจากเล็กไปใหญ่ ชวบ เล่มนี้เล่มที่สิบ เก้าร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ดนะคะใบกว้างสองนิ้วใบยาวสิบนิ้วสันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยกรัมค่ะ เป็นทรงเหน็บเหนือแบบนี้นะคะตัดไม้ได้นะคะใช้งานได้จริงค่ะ คมกริบทุกเล่ม ร้านเราก็มีปลอก พี วี ซี แถมให้ทุกเล่มแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวมีค่าบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะ เล่มที่สิบเอ็ด เก้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมีเหล็ก sk5 ไปใช้ลอง เขาเป็นเหล็กดันโครงรถ ชวบผมกลิบเล่มที่สิบสอง เก้าร้อยบาทค่ะ ต่อไป เล่มที่สิบสาม ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบจุดห้า สันเจ็ดมิล น้ำหนักห้าร้อยกรัมค่ะ น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็พอดีเนาะ ฟันไม้ก็จะเหมาะเลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักดีพอดีมือ หนักเกินไปก็ปวดแขนนะคะ แต่บางท่านบอกว่าอยากได้หนักๆ เล่มที่เก้าราคาไม่ใช่เล่มที่สิบสามราคาเก้าร้อยบาทนะคะ เอ่อเล่มที่สิบถึง สิบสามเล่มละเก้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สิบสี่ สิบห้าจะเป็นเล่มใหญ่สุดนะคะ เล่มที่สิบสี่ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง ใบยาว สิบเอ็ด นิ้ว สันแปดมิล น้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มนี้ สองเล่มสุดท้ายจะราคาอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ด้ามจับก็แปดนิ้วค่ะ
แต่ปลามัน ตัวเดียวที่ลั่นกันแบบ
ชวบ
ข้างบนนี่ก็แล้ว
ชวบ เล่มละ หนึ่งพัน นะคะ สิบสี่กับสิบห้าค่ะ ต่อไปเล่มที่สิบห้าเล่มใหญ่สุด เล่มสุดท้ายใบกว้าง สองจุดสอง ใบยาว สิบเอ็ดจุดหก สันแปดมิล น้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ เล่มสิบสี่กับสิบห้าเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมฝากพร้อมส่งถ้าพี่ๆสนใจติดต่อทักแชทแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยนะคะ เหล็ก sk ห้า ชวบ วันนี้ก็มีมีดทั้งหมด สิบห้า เล่มมาให้พี่ๆชมกันนะคะ สนใจทักแชทแอดไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ